สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมวันนี้นะครับม่อนสุปกรณ์นะครับในช่องม่อนคลาสสิกครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงพระที่เป็นอยู่ที่บ้านผมเองนะครับ อยู่ที่บ้านผมเองอาจจะพี่ๆหลายท่านที่เล่นพระสายสากลเนาะก็อาจจะยังไม่เคยคุ้นหูหรือยังไม่เคยได้ยินนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับผมก็จะพูดถึงพระที่อยู่บ้านผมเองซึ่งนะครับ ซึ่งประวัติมีน้อยมาก แต่ว่าทุกคนก็จะใฝ่หากันนะครับในพื้นที่บ้านผมนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ท่านผู้นี้นะครับเปี่ยมไปด้วยประวัติกิจดาพินิหารแล้วก็ประวัติที่ น้อยคนที่จะได้รู้หรือน้อยคนที่จะได้เห็นภาพถ่ายจริง ๆ ตัวจริงของท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปสืบเสาะมานะครับ เท่าที่ผมจะหาได้นะครับ คนยโสเล่นกันแล้วก็พระท่านเนี่ยเชื่อว่าอยู่ไม่รู้อยู่ทั่วประเทศนะครับเหรียญล่าสุดเนี่ยผมบูชามาจากเชียงใหม่นะครับ สภาพเนี่ยไม่สวยเท่านี้นะครับ ผมบูชามาจากเชียงใหม่มีคนเปิดขายนะครับ ผมก็เลยไปบูชามานะครับ แล้วก็ได้ปล่อยไปเชื่อไหมครับเหรียญราคานั้นนะผมปล่อยไป 4,000 บาทนะครับ สภาพยังไม่สวยเท่านี้เลยนะครับโอเค อันนี้คือผมพูดถึงว่าไม่ใช่ว่าจะโอ้อวดแต่ประการใดแต่ว่ามีคนนิยมมากในจังหวัดยโสธรซึ่งถ้าจะพูดกันก็คือคงกระพันชาตรีเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ ความเชื่ออย่างนั้นนะครับ ท่านผู้นี้นะครับก็คือพระครูสุวรรณสิงหเขต หรือหลวงปู่ทองเรวโต แห่งวัดศรีธาตุบ้านสิงห์ตำบลสิงห์อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนะครับ ประวัติของท่านเนี่ยนะครับก็คือสืบค้นได้แค่ว่าท่านเป็นพระเจ้าอธิการทองเรวโตเนี่ยเป็นอดีตเจ้าวาดวัดศรีธาตุบ้านสิงห์นะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2446 นะครับ มรณภาพเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2518 อันนี้จารึกไว้ที่ มณฑปเจ้าวาดที่อยู่ที่วัดศรีธาตุนะครับ ซึ่งด้านข้างด้านขวาด้านขวาของเราเนี่ยนะครับ จะเป็นกรอบเล็กๆ จะเป็นอัฐิของท่านนะครับเราจะเห็นอยู่ในโกศนะครับ แล้วก็จะมีพัดยศของท่านนะครับ ส่วนนี้จะเป็นภาพเก่าของท่านนะครับ ที่มีการถ่ายภาพไว้ นะครับ และภาพที่เก่าที่สุดที่ผมไปเจอมานะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นภาพคัดลอกขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าก็จะมีอัฐิของท่านอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังที่กล้องมันสาดไปไม่ถึงก็จะเจอไม้เท้าของท่านนะครับ เป็นไม้เท้างูนะครับ แล้วก็ภาพนี้สมัยท่านยังไม่แก่นะครับ ยังหนุ่มๆอยู่นะครับ ภาพนี้เก็บรักษาไว้ที่วัดบ้านดอนกรองนะครับอำเภอบ้านดอนกรองตำบลหนองเรืออำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ที่กุฏิเจ้าวาดของพระอธิการวิวัฒน์วิวัฒโนนะครับ หรือหลวงปู่เอ็กซ์นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เคยได้เข้าไปสอบถามท่านนะครับ และท่านก็บอกว่า หลวงปู่ทองหรือพระครูสุวรรณสิงหเขตนี้เป็นเหมือนอาจารย์ปู่ว่าอย่างนั้นนะครับก็เป็นเหมือนอาจารย์ปู่ของท่านนะครับ ส่วน อัฐิในผลึกแก้วด้านหน้านี้ก็น่าจะเป็นอัฐิของท่านนะครับ ซึ่งท่านก็ได้สวดมนต์บูชาอยู่ทุกวันนะครับ โอเค อันนี้เป็นประวัติของท่านนะครับ แล้วเรากลับมาครับ <laughs> กลับมาเรื่องวัตถุมงคลนะครับเหรียญที่เชื่อว่าแท้ว่าทันท่านรุ่นเดียวเลยก็คือรุ่นนี้นะครับแบบนี้เท่านั้นแล้วก็ต้องเป็นบล็อกหน้านี้นะครับเนื่องจากจะมีพระที่ทำที่วัดบ้านสิงห์นั่นแหละนะครับวัดศรีธาตุนั่นแหละแต่เหมือนกันแต่บล็อกเนี่ย ก็คล้ายๆแต่ไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกอย่างนี้เนี่ยก็คือบล็อกแรกที่ทันแต่ว่าเหรียญออกปีไหนก็ยังเป็นที่สงสัยกันอยู่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าออกปีไหนแต่ว่า ก่อนที่ท่านจะมรณภาพแน่นอนคือปี 2518 นะครับ ด้านหลังถ้าสวยๆกระไหลเต็มเนี่ยท่านจะจานรอบเลยนะครับจานรอบเลยนะครับเป็นเหรียญอาร์มที่ เข้มขลังมากจริงๆนะครับคนในพื้นที่เนี่ยจะรู้จักกันดีนะครับเนื่องจากประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการแคล้วคลาดคงกระพันนะครับนะครับผมก็เก็บไว้2เหรียญนะครับนี่นะครับเหรียญนี้ผมก็เคยห้อยแล้วก็เคยมีประสบการณ์กับผมด้วยนะครับสภาพอย่างนี้เนี่ยผมซื้อไว้เมื่อกว่า10ปีที่แล้วพี่ๆใช่ไหมครับกว่า10ปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อไว้ในราคา 1,800 บาทนะครับสภาพนี้นะครับนะครับนี่คือรุ่นแรกจริงๆนะครับส่องเข้าไปเนี่ยจะไม่เห็นว่าท่านจานแล้วแต่ว่าความจริงคือท่านจะจานเกือบทุกเหรียญเลยนะครับ แต่ในกลุ่มพระของจังหวัดยโสธรเนี่ย มีคนที่มีสวยกว่าผมไกลเต็มกว่าผมก็มีนะครับเหรียญเขาขายกันเป็นหมื่นนะครับถ้าสวยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ มีชื่อเสียงโดยประสบการณ์ซึ่งไม่มีใครไม่ใช่ไม่เหมือนพระแบบยังไงนะไม่มีใครเข้าไปไม่มีเซียนใหญ่หรือไม่มีใครไปอะไรนะครับคือดังด้วยประสบการณ์จริงๆนะครับพระครูสุวรรณสิงหเขตครับ ย่าผมเคยเล่าให้ฟังนะครับคนโบราณนะครับ ฉายาท่านนี่คือสุวรรณใช้วิจารณญาณนะครับใช้วิจารณญาณนะครับพระครูสุวรรณเสียงสร้างมันว่าซั่นครับก็คือ พระครูสุวรรณซ่อนช้างนะครับเพิ่นเสียงสร้างจังได๋ฮู้บ่ครับเพิ่นว่ามีช้างไปล่ามอยู่เดินวัดนะครับช้างไปล่ามในเดินวัดปรากฏว่าควานช้างย่างหาช้าง ย่างหาไสก็บ่เจอนะครับ ปรากฏว่าไปถามหลวงปู่นะครับหลวงปู่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเสี่ยงไว้นะครับ เสี่ยงไว้ไสน้อว่าซั่นไปเปิดกระโปรงมะพร้าวอ่อนครับคือเปิดกะลามะพร้าวอ่อนครับช้างถึงกระโดดออกมานะครับ <laughs> อันนี้เป็นตำนานที่ย่าผมเล่าให้ฟังเลยนะครับ <laughs> เวลาเพิ่นเสี่ยงช้างพอช้างไปขี่ใส่เดินวัดเพิ่นมันหกเพิ่นว่าซั่นนะครับเพิ่นก็ได้เสี่ยงช้างครับเสี่ยงใส่กระโปรงมะพร้าวเลยนะครับอันนี้คือตำนานนะครับตำนานพี่ๆใช้วิจารณญาณนะครับตำนานจริงๆนะครับ อันนี้อันเหรียญนี้สมบูรณ์กว่าผมจะให้ดูเหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นผมดูเนี่ยแล้วแต่ใครจะดูนะพี่ๆแล้วแต่ใครจะดูบล็อกดูพิมพ์แต่ว่าถ้าผมดูเนี่ย ผมจะดูตรงนี้ครับถ้าเป็นรุ่นแรกที่ทันต้องเป็นหน้านี้นะครับต้องเป็นหน้านี้เท่านั้นนะครับเนื่องจากรุ่น2ที่ทำออกมาเนี่ยจะทำคล้ายกันมากนะครับแต่ที่ไม่มีเลยก็คือเส้นตรงนี้ครับผมจะดูตรงนี้นะครับเส้นขีดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะมีเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ นะครับจะมีเส้นขีดตรงนี้แล้วก็มีเส้นขนแมว เขาบอกว่าให้ดูสระอิครับสระอิจะต้องไม่เป็นเหลี่ยมนะครับส่วนอีกรุ่นเนี่ยสระอิจะเป็นเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่ทันท่านอย่างนี้เนี่ยมือผมจะสั่นหน่อยนะ <laughs> ครับ นี่ครับสระอิต้องโค้งเป็นมนๆอย่างนี้นะครับ นะครับต้องโค้งมนๆนะครับ แล้วก็จะมีเส้นตรงนี้นะครับนี่ดูง่ายๆแค่นี้นะครับดูพิมพ์ก็รู้ดูกระไหล่ก็รู้นะครับเหรียญรุ่นใหม่เนี่ยกระไหล่จะไม่เหมือนกระไหล่เดิมแบบนี้นะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับของผมเนี่ยถ้าส่องดีๆจะเห็นรอยจานเต็มเลยนะครับนี่นะครับ เห็นรอยจานเต็มเลยนะครับ เจาะห่วงแบบโบราณโบราณเลยนะครับ อันนี้ก็นำมาให้ชมกันซึ่งเป็นพระดังของบ้านผมนะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับ ก็มีคนที่ใฝ่หากันนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็คนที่อยู่บ้านสิงห์บ้างหรือคนทั้งจังหวัดยโสนั่นแหละที่เล่นพระจะต้องรู้จักเหรียญนี้นะครับ พระครูสุวรรณสิงหเขตนะครับ ซึ่ง ท่านเนี่ยเป็นพระนักพัฒนานะครับ พระอุโบสถหลังใหม่ที่อยู่วัดศรีธาตุเนี่ยท่านก็รวบรวมทุนทรัพย์ปัจจัยในการสร้างปี 2509 นะครับ ประตูโค้งหรือเสนาสนะต่างๆนะครับ วัดศรีธาตุเนี่ยเป็นวัดท่องเที่ยว ผมเชิญชวนให้พี่ๆเนี่ยมากราบนมัสการนะครับ มีพระพุทธหลักคำวรสิงหนาถนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปลาวล้านช้างอายุมากกว่า 200 ปีนะครับ อยู่ที่วัดก็ไปกราบนมัสการได้ มีหอไตรอายุ100 ปีนะครับนะครับเนี่ยถ้าว่างๆถ้าพี่ๆชอบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่าประสบการณ์ที่ผมได้เจอกับเหรียญรุ่นนี้มานะครับ คือเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับรถลานี่แหละครับ ที่ผมแคล้วคลาดมา แต่ว่ามันผิดสังเกตนะครับมีผิดสังเกต เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ เอาไว้คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้เรามาดูพระกันดีกว่านะครับ ก็คือตำหนิ เส้นขนแมวมันจะเลือนไปแล้ว แต่ว่าเส้นที่ผ่ากลางตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ ก็จะดูง่ายๆ ดูแค่บล็อกหน้าเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเหรียญตรงนี้คือเหรียญรุ่นแรกที่ทันนะครับ ดูกันง่ายๆเลยดูชัดๆเลยนะครับนี่อย่างนี้นะครับ นี่ถ้าใครพี่ๆมีพระแบบนี้นะครับ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนโพสต์ลงกลุ่มจังหวัดยโสเนี่ยพี่ๆได้ขายแน่นอนนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ได้ขายแน่นอนนะครับนี่ครับเล่นกันสูงมากนะครับ สูงก็ไม่ใช่สูงหลักแสนหลักล้านหรอกครับ แต่ว่า <laughs> นะครับแต่ว่าก็หายากนะครับพี่ๆนะครับนะครับนี่นะครับ เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ เชื่อว่าด้านหลังน่าจะเขียนว่านะโมพุทธายะหรือเปล่าผมก็อ่านไม่ออกนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเก่าแก่นะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับ นี่นะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยมีมากมายแต่ว่าเท่าที่ผมทราบมานะครับ ก็คือท่านนี้นะครับ พระครูประภัสสิงห์สขิตนะครับสิกสขิตนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดบ้านหนองเรือนะครับ วัดสว่างโพธารามนะครับ อดีตเจ้าคณะตำบลหนองเรือด้วยนะครับ ซึ่งพระครูสุวรรณ ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่นะครับนี่ครับมีพระครูสุวรรณสิงหเขตเจ้าอธิการทองเรวโตเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ซึ่งท่านนี้ก็มีอภิญญานิหารมากมายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าพี่ๆชอบผมจะเล่านะครับ เนื่องจากท่านก็เป็นพระที่อยู่บ้านผมเลยนะครับนามสกุลเดียวกันด้วยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นงานพระราชทานเพลิงศพท่านนะครับ ดังในเขตตำบลในเขตพื้นที่นะครับ ผมก็อยากจะมาเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับเผื่อพี่ๆได้เจอนะครับ ผมรับรองว่าเอาขึ้นคอแล้วเนี่ยสบายใจแน่นอนนะครับ สบายใจแน่นอน โอเคนะครับพี่ๆวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอให้บารมีหลวงปู่ทองเรวโตนี้ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านนะครับ เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีนะครับ